ตกดีจังเลยนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะอย่าง ออกมาตอนเช้าๆนะคะเห็นอะไรเยอะ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ แต่ตกไม่แรงนะคะเพื่อนๆเนาะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ไป <laughs> มองหน้าแม่ใหญ่เลยไปเดินมาลูกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วตัวเล็กมา <laughs> ค่ะ มาเจอคุณยาย ทำข้าวแต่นนะคะเพื่อนๆนึ่งข้าวแล้วก็ทำข้าวแต่นตื่นเช้ามาก็เห็นฝนตกแล้วนะคะเพื่อนๆฝนตกดีจังเลยนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะอย่างไรคะลูก <laughs> ไอตัวเล็กตามแม่มาทำไมฮะ <laughs> เข้าบ้านไปลูกไปเข้าบ้านไปนะ ตื่นไป <laughs> มองหน้าแม่ใหญ่เลยไปเดินมาลูกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วตัวเล็กมา <laughs> ตกดีมากเลยนะคะ ก็เอาบรรยากาศวันฝนตกตอนเช้าๆนะคะมาให้เพื่อนๆได้ เดินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ยายทำอะไรกินแต่เช้าคะ ยำอะไรคะ เช้านะคะ ตกดีมากเลยนะคะ ก็เอาบรรยากาศวันฝนตกตอนเช้าๆนะคะมาให้เพื่อนๆได้ ชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆตามตามแม่มาทำไมไป <laughs> มองหน้าแม่ใหญ่เลยไปเดินมาลูกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วตัวเล็กมา <laughs> หนูไม่ไปไหนแล้วหนูเดินออกมาจะไปซื้อกับข้าวอะยาย <laughs> เลยเดินมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าวันอังคารนะคะเพื่อนๆ ฝนตกนะคะฝนตกตอนเช้านะคะ ชมกันนะคะ เช้านะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ มาเจอคุณยาย ทำข้าวแตนนะคะเพื่อนๆนึ่งข้าวแล้วก็ทำข้าวแตน ตื่นเช้ามาก็เห็นฝนตกแล้วนะคะเพื่อนๆฝนตกดีจังเลยนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะอย่าง นางเล็กนี่อะไรล่ะยาย ค่ะ มาเจอคุณยาย ทำข้าวแตนนะคะเพื่อนๆนึ่งข้าวแล้วก็ทำข้าวแตน แต่ไม่เข้าไปละ <laughs> เดินก่อนค่ะเดิน ฝนตกค่ะฝนตก หนูไม่ไปไหนแล้วหนูเดินออกมาจะไปซื้อกับข้าวอะยาย <laughs> เลยเดินมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเดินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ยายทำอะไรกินแต่เช้าคะ ยำอะไรคะ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ แต่ตกไม่แรงนะคะเพื่อนๆเนาะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ไม่เข้าไปละ <laughs> เดินก่อนค่ะเดิน ฝนตกค่ะฝนตก แต่ไม่เข้าไปละ <laughs> เดินก่อนค่ะเดิน ฝนตกค่ะฝนตก อ๋อทำข้าวแตน อ๋อนึ่งข้าวแล้วก็เอามาปั้นเหรอยาย เออไป <laughs> มองหน้าแม่ใหญ่เลยไปเดินมาลูกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วตัวเล็กมา <laughs> ชมกันนะคะ แต่ไม่เข้าไปละ <laughs> เดินก่อนค่ะเดิน ฝนตกค่ะฝนตก ค่ะ มาเจอคุณยาย ทำข้าวแตนนะคะเพื่อนๆนึ่งข้าวแล้วก็ทำข้าวแตนไป <laughs> มองหน้าแม่ใหญ่เลยไปเดินมาลูกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วตัวเล็กมา <laughs> ตื่นเช้ามาก็เห็นฝนตกแล้วนะคะเพื่อนๆ